ก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมในวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นหรือว่ามาอะไรนะครับผมนะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้รู้นะครับผมนะว่า ROV นะครับผมจะมีทำเอ่อเขาเรียกจะมีการ X ใหม่นะครับผมนะก็เป็นเรื่องของอ่าเซรามูนนั่นเองนะครับผมนะฮะไอ้เหี้ยนี่คือผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่คือผมพูดจริงนะเว้ยนะครับผมนะอันนี้คือผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก็เป็นทางเพจนะครับผมนะเขาโพสต์มาเลยทางเพจกาลินา ROV นะฮะไทยแลนด์เลยนะครับผมนะนี่เห็นปะ นี่ ไอ้เชี่ยเนี่ยฉันคือสาวน้อยน่ารักผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรมเหี้ย ไอ้เชี่ยแล้วเรื่องนี้คือผมไม่เคยดูไงไอ้เชี่ย ผมไม่รู้นะครับผมนะว่าเป็นเซเลอร์เซรามูนหรือเปล่าแต่ผมเห็นพระจันทร์ก็อาจจะใช่เลยแล้วมันทำแบบท่าโพสแม่งเหมือนโจโจ้เลยวะเฮียหรือเป็นโจโจ้วะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะไอ้เหี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะลองอ่านนี่ดูว่าเจมเขาเขียนว่าอะไรบ้างทางเพจเขาเขียนว่าอะไรบ้างนะครับผมนะฮะ เนี่ยฉันคือสาวน้อยผู้น่ารักนะผู้อ่าผู้พิทักษ์และความ อ่าความรักและ อ่าความยุติธรรมอะไรของกูเนี่ยจงเชื่อมั่นในแสงแห่งความหวังในใจของพวกเราทุกคนห้ามพลาดเพราะการรวมเอ้ยการร่วมมือครั้งอ่าครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วแค่นี้เองไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันน่าจะเป็นเซรามูนบ้างนะครับทุกคนคิดว่าเป็นเอ็กกับเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะฉันคือสาวน้อยผู้น่ารักเหรอและคืออะไรเตี๋ยวเซียน กับอลิส แล้วก็เอเดดอร์มาโปรโมทน่าจะ skin สามตัวนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เนี่ยเซรามูนจบตีตลาดกันแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้เหยียดปะเนี่ย เซรามูนเนี่ยปะหลายคนเขาบอกว่าเซรามูนกันหมดเลยทุกคน เฮีย เนี่ย จัดแน่นอนอยากให้ เนี่ยส่วนใหญ่เขาแบบว่า อวดไปทางเซรามูนหมดเลยน่าน่าจะเป็นเซรามูนนะผมว่านะครับผมนะแล้วคือแบบคือผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมชอบไอ้อะไรวะไปคุยกับรากมะม่วงไอ้เหี้ยภาคภาคไทยมานะครับช่องอะไรไม่รู้นะครับผมนะผมชอบกลับไปดูวนซ้ำแม่งไอ้เหี้ยมันโคตรฮามันพากกันอย่างนี้จริงๆเหรอวะ โอ้โห เนี่ยได้แล้วเอ้ย ได้อะไรอ่ะได้อะไรกันเราชดเชย ได้อะไรกันทำไมกูไม่เห็นได้เลย เฮ้ยอาจจะได้ เฮ้ยนี่ไง ฟูมูนที่ไอ้กูดูเซรามูนเฮ้ย เนี่ยเราชดเชยนี่ไงอ่ะคืออะไรอ่ะเปิดแล้วตั๋วอวกาศ อ๋อมันมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยตั๋วนี่ไว้ทำอะไรน้อง รับแม่งหมดเลย ตั๋วเราไม่ทำอะไรอะตั๋วเมื่อกี้ อ้าวผมมีทั้งสามอันนี่หว่า แล้วตั๋วผมไปทำอะไรวะ ขอดูแป๊บนึงอะ อ๋อมันเอาไว้แลกอะไรก็ไม่รู้ทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยมี skin เยอะเนี่ย แต่ผมบอกสิว่าผมบอกเพื่อนเราผมไม่เอา <laughs> โอเคมันไม่เกี่ยวกันนะมันเอาไว้แบบอ่า กิจกรรมอะไรของเขาไม่รู้นะแต่ว่าเราจะมาดูอ่าตัวละครนะครับที่คาดว่าว่าจะมานะครับผมก็คือเอ่อสิ่งที่เขาโพสต์นะครับผมนะก็คือมีสามตัวใช่ปะนะครับผมนะมีแบบเอ่ออันนี้มีตัว เตียวเซียนแล้วก็อลิสแล้วก็เอเลนดอร์นะครับผมนะสามตัวนี้เหรอมันเข้ากันไหมวะทุกคนผมไม่แน่ใจนะเออ เพราะว่าผมไม่เคยดูนะครับแต่ว่าสิ่งความคิดที่อยู่ในหัวผมเนี่ยไอ้เซรามูนใช่ป่ะนะครับผมนะผมคิดว่ามันน่าจะเข้า carry ตัวหนึ่งทุกคนก็น่าจะคิดแบบผมนะนั่นคือรีดิส ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเหมือนกันอะ ผมไม่รู้ว่า skill หรืออะไรความสามารถมันเหมือนกันหรือเปล่านะเพราะผมไม่เคยดูเนาะ นี่ฮะ เชี่ยรูปพระจันทร์เสี้ยวไง <laughs> เออผมไอ้เหี้ยผมไม่มีความคิดเลยว่ะปกติให้เป็นการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยผมจะคิดว่าตัวไหนมันเข้านะ เออแต่ว่าเซรามูนนี่คือผมไม่เคยดูเลยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเออผมขอคนนี้ไป search ดูแป๊บนึง <laughs> โอ้ยแย่แล้วกูเปิดเข้ามา โอ้ มาครบเซตเร็วส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะใช่ปะเซรามูนอะ แล้วทำไมแบบว่าทางเพจเขาแบบว่า มีตัวละครผู้ชายด้วยมีเอเลนดอร์หรืออันนี้มันอาจจะไม่เกี่ยวนะเออเอเลนดอร์อาจจะไม่เกี่ยวแบบรูปโพสอาจจะไม่เกี่ยวเขาอาจจะเอามาใหม่ผมขออนุญาตอนุญาตดูหน่อยกันละกันว่า มันมียังไงบ้างวะนะครับผมนะ ตัวไหนตัวเอกตัวนี้น่าจะตัวเอกนะครับผมนะตัวนี้เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะสุดเลย โอ้ยแย่แล้วมัน มาเฮ้ยผมว่ามันมากับเตี๋ยวเซียนก็น่าจะโอเคอยู่นะถ้าเป็นมาอย่างเงี้ย หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าพลังมันทำอะไรได้บ้างสำหรับเซรามูนขอดูหน่อยดิ <laughs> ขอดูพลังหน่อยดิ <laughs> เนี่ยผมดูแต่เนี้ยไม่ใช่จะดีเนี่ยไอ้เชี่ยไปคุยกับลากมะม่วงก็มาจากอันนี้เลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อยดิว่า พลังมันทำอะไรบ้างอัศวินทั้งห้าแปลงร่างเหรอ เฮ้ยอ่ะผมขอดูการแปลงร่างหน่อยเอ้ยนี่นี่การแปลงร่างปะ เหี้ยวิติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย โอ้แปลงร่าง เชี่ยผมว่าได้ ได้เป็นเตี๋ยวเซียนได้นะแบบว่าตอนแปลงร่างเงี้ยแล้วก็แบบ อันติอันติตอนแปลงร่างอ่ะ ว้าวว้าวว้าว อุ้ย เนี่ยผมว่าน่าผมว่าน่าจะตอนแปลงร่างตอน ulti นี่แหละ หรือเปล่าวะแล้ว ulti แล้วแล้วไงต่อ <laughs> ใช่ไหม ulti แล้วไงต่อวะ เออ ผมอยากเห็นพลังอะตอนสู้ได้ไหม เออตอนสู้ ย้อยเชี่ยตอนสู้สัตว์ ว้าว ใช่อ่ะ มันสู้ขนาดนี้เลยเหรอ ระเบิดตึกพังใช่อะใช่อะใช่อะโคตรมัน โอ้ยไหนอะพลัง โอ้ยยังไม่ปล่อยพลังขึ้นเต่าเลย ใช่อ่ะ โอ้โหมีหลายพลังนะเนี่ยครับมันเล่นไป เชี่ยเชี่ยมันยังวะ โอ้โหมันสู้กันแบบ ไอ้เหี้ยตึกตึกลาพังหมดเลยทุกคนเฮียมันไอ้เหี้ยตอนแรกผมโอ้ยมันขนาดนี้เลยวะผมไม่เคยดูเลยไอ้เหี้ย โอ้ย กูจะติดลิขสิทธิ์ไหม โอ้ย อุ้ยแปลงร่าง เชี่ยแต่ว่าผมก็สวยเนี่ยเข้ามาในเกมผมว่าน่ารักดีนะผมว่า เชี่ยเชี่ย อะไร เชี่ยร่างก๊อต ในเป็นร่างขั้นสุดยอดแน่ๆผมรู้สึกได้ พลังมันต้องโหดมากแน่ๆ อ้าว เอาจบเหรอ <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันแล้วกันนะสำหรับเซล่ามูนนะทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็ลองคนเออลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะก็สำหรับผมไม่มีความคิดนะคือเข้ามาก็ดีนะเพราะว่าผมแบบ เออไม่ได้อะไรมากอยู่แล้วนะครับผมนะถ้าเป็นเป็นตัวละครผู้หญิงยังไงก็ได้ผมเออ ขอให้น่ารักก็พอ <laughs> เออแต่ก็แอบเสียใจนิดนึงนะเรื่องที่ผมโหวตมันไม่เข้ามานะเช่นแบบเจ็ดบาปอย่างเงี้ยวันพีซอย่างเงี้ยนารูโตะอย่างเงี้ยเออ Hunter x Hunter อย่างเงี้ย Fairy Tail อย่างเงี้ยมันไม่เอามาผมว่าเซรามูนน่าจะเป็นคนโหวตเยอะสุดนะครับผมนะเพราะว่า มันเป็นเรื่องแบบเรื่องเก่าอะเรื่องเก่าแล้วแบบคนรู้จักกันเยอะนะครับผมนะเออเป็นเรื่องในตำนานพูดอย่างนี้ดีกว่านะเออเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม bye